ครับนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับหลังจากที่ร่วมกับครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดนะครับร่วมทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขณะเดียวกันขอให้ชาวนาอย่ากังวลเพราะตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปรัฐบาลก็จะทยอยจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช้โอกาสวันหยุดมาฆบูชาไปทำบุญกับเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปบุตรชายและนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์พี่สาวพร้อมครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดที่วัดพนัญเชิงวรวิหารและวิหารพระมงคลบพิตรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและอดีตสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมทำบุญด้วย นายกรัฐมนตรีระบุว่ารู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้มาทำบุญพร้อมขอให้ชาวนาไม่ต้องกังวลเพราะรัฐบาลจะทยอยจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวให้ถึงมือชาวนาตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ โดยบรรยากาศการทำบุญของนายกรัฐมนตรีและคณะมีประชาชนที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันมาฆบูชาเข้าไปให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันนะครับการรักษาความปลอดภัยโดยรอบวัดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงตำรวจภูธรเมืองพระนครศรีอยุธยาทั้งในและนอกเครื่องแบบคอยดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดครับ